พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีค่ะ <laughs> เปเป้ เจ็บมากลูก หัวโขกเลยเปิดกล้องหัวโขกเลย ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกัน
จัด
จัดเตรียมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสหลังจากรอบที่แล้วเดือนอะไรนะตุลา
ตุลา
เราจัดฮาโลวีนไปแล้ว ซึ่งคนแถวนี้เขาก็ดูตื่นเต้นนะ
ตื่นใจ
ใช่ชอบกันวันนี้เราก็เลยจะมาจัดคริสต์มาส แม่จูนได้สั่งของมาแล้วนะ นี่ต้นคริสต์มาสใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสูงของต้นคริสต์มาสเราอ่ะ จะสูงประมาณไหน แล้วก็มีอะไรอีกมีกวางใช่ไหม
กวางอยู่ในกล่อง
แล้วก็มี snowman
ขนม
เดี๋ยวเราจะทยอย
ค่อยทำ
เอาของออกมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แต่อย่างแรกเลย เราจะต้อง
ทำ
ปูพรมใหม่ ใช่เป็นหญ้าเทียมม้วนเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวเราจะเอาอันเก่าออก
ใช่
พวกเราพร้อมจะทำกันยัง
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เปเป้พร้อมตั้งแต่เมื่อวานของมาส่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเอาของออกมาเรียงกันก่อน เอ้ยแต่ ก่อนแรกเราต้อง ปูหญ้าก่อน โอเคไหมเดี๋ยวเราช่วยกันปูหญ้าก่อน
จะปูยา
โอเค ตอนนี้เราก็ปูหญ้าเทียมเสร็จแล้ว ก็อาจจะมีตัดเบี้ยวไปหน่อยนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เต็มพื้นที่เลยรอบนี้ ต่อไปเราจะทำอะไรต่อ
เอา
เอาต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสมาตั้ง
มาตั้งเลยนะ
ตั้งเลยไหมเด็ก
พร้อมยังครับทีม ตอนนี้พี่ทับทิมก็จะลง TikTok ของพี่ทับทิมด้วย อย่างนั้นเดี๋ยวเรา เอาต้นคริสต์มาสมาวางแล้วก็เริ่มแต่งต้นคริสต์มาสกันเลย ตอนนี้เราจะมาดูว่าของที่เราสั่งมานั้นมีอะไรบ้างนะอ้าวหยิบออกมาค่อยๆหยิบออกมาเลย
มีกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์อะไรเหรออันนี้มีไฟไหม
ๆ มีไฟไหมคะกวางมีไฟไหม
มี
มี โอ้ยกวางเรนเดียร์ ต่อไปให้พี่ทีมหยิบ snowman ช่วยๆกันหยิบนะ อันนี้แหละ อันนี้มันก็จะเป็น สายไฟอีกอันหนึ่ง อ่ะ อู้พันกันหมดเลยอ่ะ เอาวางก่อนลูกวางก่อนวางก่อน
พันกันหมด
ให้แม่ช่วยคลี่สายไฟออกมาหน่อย
พันกันหมดเลย
อันนี้ตัว snowman อันนี้ก็มีไฟเหมือนกันไหมคะทับทิม
มีหมวก
โอ้มีหมวกด้วยเหรอ
นี่ไง
โอเค อ่ะเดี๋ยวมีอะไรอีก มีของตกแต่งต้นคริสต์มาสไหม
นี่
หมดแล้ว
เอาถุงๆอะลูกออกมาให้หมดเลย มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง
มีฐาน นี่
โอ้ มีอันนี้ด้วยเหรอ
มีอันนี้
อันนี้ไว้ตกแต่งให้มันวิ้งวิ้ง
ใส่หมวกกลางกลางกัน
เหลืออีกเยอะไหม ในรังเราเหลือเยอะไหม
มีอันนี้เป็นหมวก
เยอะ
โอ้
ก็จะติดไปนั่น
ย
นี่
โอเค ตอนนี้เราเริ่มทยอยเอาอุปกรณ์ตกแต่งออกมาเรียงไว้ก่อนนะ เราจะแยกก่อนว่าเราจะแต่งต้นคริสต์มาสก่อน แล้วค่อยแต่งไฟตาม
นี่
จะตั้งต้นคริสต์มาสแล้วนะครับ
โอ้ ยวันนี้เข้าไปเก็บ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เปเป้ เปเป้มาช่วยพ่อตั้งต้นคริสต์มาสไหมมา เราจะมาดูซิว่าความสูงเท่าไหร่ นี่ก็ใส่อันนี้ลงไปนะ
อ่า
แล้วก็เอาเดือยหน่อยเดือยหน่อย
เมื่อวาน
เดือยอยู่นี่ค่ะ
โอ้ย
อันนี้เขาเอาไว้ล็อก เมื่อวาน
มี
เมื่อวานตั้งไปแล้ว
กี่ข้อต่ออ่ะ
ใช่ เมื่อวานลองแล้วนะ
อืม
ใหญ่มาก
ข้อต่อ
ความสูงเท่าไหร่
150 เซนค่ะ
150 เซนสูงกว่าพี่ทับทิมหน่อยหนึ่ง พี่ทับทิมสูงเท่าไหร่คะ
ใช่
135
โอ้ 135 ก็สูงแล้วใช่ไหม
135เลยเหรอตัวสูงเลยนะอ่ะเปเป้ส่งต้นนี้ให้พ่อหน่อยครับ อย่างที่สองขั้นตอนที่สองก็คือ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
ทำแบบนี้
เราต้อง
ใช่ ต้องให้มันเป็นพุ่มๆแบบ
เขา ใช่ให้มันเป็นปุ่ม
เปเป้คิดเราช่วยพ่อดึงออกช่วยพ่อขี้ออกมา
อืม
ขี้ออกมาขี้ออกมา
เพราะเดี๋ยวเราจะได้ตกแต่ง
ได้
ใช่ไหม
ใช่
นี่เอาออกมาหมดแล้วตกแต่ง
นี่ไงของ
โอเคค่ะ
ใช่
มีของตกแต่งเยอะเลยเนาะ
ไอ้ส่วนที่สองก็คือเป็นยอดของมัน เราก็ใส่เข้าไปมันจะมีช่องอยู่นะ
อืม
ไม่ที่คาดผมด้วย
นี่
โอเค
ค่ะ
ได้แล้วเอาเปเป้มา
มีสองส่วนเหรอคะพ่อ
มีสองส่วน
อืม
เปเป้ ตอนนี้แม่จูนก็กำลังกางต้นคริสต์มาสให้ดูสวยอยู่นะให้ดู balance มันเท่าๆกัน
แล้วก็มีดาวด้ว ย
แล้วก็เด็กๆก็เตรียม
นี่หนูแกะแล้ว
อุปกรณ์ตกแต่งมาแล้ว พร้อมที่จะห้อยกับต้นคริสต์มาสเราแล้วใช่ไหม
มีดาวด้วย
มีดาวด้วย อันดาวนี้ไว้ยอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่นี่เอาไว้ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวเราก็ตกลงกับแม่จูนแล้วกันนะเด็กๆว่าจะติดอะไรตรงไหนบ้าง
หนูจะติดอันนี้แล้วก็มีนี่
โอ้ย ระหว่างจัดคริสต์มาสอยู่ <laughs> นี่ รถไอติมผ่าน
เรามาเป็นข้าวเหนียว
ลงไปซื้อไอติมกินกันรอพ่อทำคริสต์มาสอยู่
กินอะไร เจอไอติมไข่ทอง
ชิลมากวันนี้ชิลมาก ตอนนี้เรา มานั่งพัก
กินไอติม
กินไอติมก่อน เปเป้กินโดนัท เมื่อกี้มีรถไอติมผ่าน ไอติมช็อกโกแลต อ้ามเร็วพิมอ้าม อ้ามมาพิมอ้ามอ้ามอ้าม เปเป้อ้าม อร่อยเลยใช่ไหมโดนัท
โดนแก้มเลย
เดี๋ยวเรา กินไอติมเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มาจัดต่อ
ใช่ โอเค ปิดติมก่อนนะ หลังจากที่เรา
จับต้นคริส
อะไรทำการอะไรนะขี้กิ่งก้าน
ขยิบที่ ให้มันออก
ให้มันออกมาแบบฟูๆแล้วนะ
ที่ว่าขี้
ฟู
<laughs> แม่โจนก็
ไม่ใช่ฉี่
จะเอาผ้าคลุมมาคลุมตรงฐาน
ใช่ให้มันดูสวย
ไม่ใช่ขี้ที่เป็น
ใช่ มันก็จะดูสวยงามขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราให้แม่จูนคุมเลย
ที่ตอนเว
เดี๋ยวเป๊ะเนี่ยแม่คุมผ้าแล้ว คุมฐานต้นคริสต์มาสแล้ว
ให้มัน ดูสวยอะสวยขึ้นเลยไหม
สวยไหม
สวย
ดูเป็น นี่มีซานตาคลอสด้วยนะ เห็นไหม
อืม
ซานตาคลอส
มัดก่อน
เราก็จะเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือ
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
ติดพวกอุปกรณ์พวกนี้แล้วนะ
ใช่
เราจะตกแต่งต้นแล้วนะ
ใช่
โดยการเตี่ยมีอะไรเนี่ย ลูกอะไรอ่ะ ลูกกอล์ฟลูกโฟมอ่ะ
ลูกโป่ง
แล้วก็มีโบ
มัน มีโบมี
มีกล่องของขวัญเล็ก
ของคริสต์แล้วก็มีโบ
ๆ ใช่อ่ะ เราเริ่มติดเลย
ก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้เลยเรียกไม่ถูก
ต้นของอะไรนะ ต้นโอ๊กเหรอ
ไม่รู้อะติดเถอะ
เป็นนะ
มันลมมันพัดละ เดี๋ยวมันจะปลิวหล่นข้างล่างหมด ติดของขวัญ แล้วก็บรรดาอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เริ่มบรรเลงติดทั่วต้นคริสต์มาสของเราแล้วนะ เปเป้สนุกไหมครับ เปเป้ก็ชอบเลยใช่ไหมครับ
เนี้ยให้หน่อย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
กล่องของขวัญ
ก่อนของขวัญนะไหนติดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ติดเป็นไหมครับ หล่นเลยเหรอ
อุ้ย
เอาเชือก เอาขี้ออกมาเป็นรูๆแล้วก็ห้อยไว้
เปเป้ติดข้างล่างด้วยนะข้างล่างไม่ค่อยได้ติดมีแต่ข้างบนเลย
โอเค ติดได้แล้วใช่ไหม ได้ป่ะ ได้ไหม ได้ป่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวให้แม่ค่อยๆขยับเข้าไป เดี๋ยวมันปลิว ตอนนี้พี่ทับทิมก็ตกแต่งตัวอะไรคะ ซานตาคลอสข้างบนแล้วนะ
อืม
นี่เรามีซานตาคลอสตัวเล็กห้อยด้วยนะ
อืม
ต้องมีซานตาคลอสหมูเด้งไหม มีป่ะเปเป้ <laughs> เปเป้บอกทำไมไม่มีซานตาคลอสหมูเด้งอ่ะ
อันนี้ค่อยไม่ติดไม่เป็นไร
โอ้โหดูขมักเขม้นตั้งใจใหญ่เลย
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำ
เดี๋ยว
ไปแยกไอ้ซานตาคลอสมา
นี่มีซานตาคลอสอีก2ตัวอยู่ข้างล่าง
มั่ง นะเปเป้เสียนะ
เข้าบ่าว เข้าบ่าว
ข้าวแล้วข้าวแย่
เข้าบ่าวเสียบเอาไว้ลึก
ได้ไหม
ๆ ได้ไหม มันจะได้ไม่หล่น ได้ไหม โอ้ย
เออได้
เบี้ยวเลย เอามาพ่อช่วย พ่อช่วย
นี่
อืม
ได้แล้ว
จับไว้แล้ว ให้แม่ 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 ให้แม่อ่ะ
สุดเสร็จแล้วใช่ไหมเสีย
ไป ต่อไป
ตอนนี้เราก็
ไปของคิดมา
ติดยอดต้นคริสต์มาสแล้ว
ยังต่อไป
อืม
ได้ป่ะ
ได้แล้ว
มันก็จะล้มลุกอย่างนี้แหละ
อืม
ต้นคริสต์มาสของเราเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวติดอันนี้อีกเดี๋ยวนี้จะติดไหน
อ๋อเหลือป้ายเหรอเหลือป้ายเหรออ่ะติดป้ายติดป้ายติดป้าย
ติดป้าข้างบนนะ
ถูกปะ
แล้วเราก็
ติดป้า
ติดป้าย
มันคริสต์มาส
Merry Christmas ให้มันโค้งๆขึ้นไปหน่อยเวลาลมพัด
จะได้ไม่ปลิว
เผื่อลมพัดแรงจะได้ไม่ปลิวหลุดอ้าวต้นคริสต์มาสเสร็จแล้
สวยไหม
วสวยไหม
จะมาล้อม
แล้วเราก็จะร้อยไอ้พุ่มๆรอบแล้วนะดูซิว่า
ในดู
แม่จูนจะล้อมออกมาได้สวยขนาดไหน
ไม่สวย
โอ้สู
ตามจินตนาการ
ง
ใช่
เปเป้บอกเป็นงูอ่ะ <laughs> มันยาวๆใช่ไหม
อืม
เอายิงนะไหมนี่
พันๆล่างข้างล่างเลยเอาลงข้างล่าง
เอาไปห้อย
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำอะไรต่อคะทัพทีม
เอากวางกับ
เอากวางกับ snowman ไป
snowman มาตั้ง
กวางเรนเดียร์กับ snowman ประดับข้างๆแล้วใช่ไหมเราจะเอากวางไว้ฝั่งไหน
ใช่ ใช่
snowman ไว้ฝั่งไหนดีอะ
แล้วพี่เหมียวเอากวางไว้ฝั่งไหนลูก
เอากวางไว้ฝั่งนี้ snowman ไว้ฝั่งนี้
โอ
โอเค
เหมือน
เค
ค่ะ
เมื่อวาน
งั้นเดี๋ยวให้แม่ประกอบกวางให้สวยๆกัน
เสร็จแล้ว
เราจะให้มันไปชิดไหมหรือว่าให้อยู่ตรงกลางนี้
อย่างนี้ไหมโอเคสวยอยู่เปล่า
มาเดี๋ยวเราลองวางก่อนก็ได้เนาะ
แล้วเราค่อยแต่งใหม่
ใช่ ต่อไปของเรา
ติดไฟ
ติดไฟแล้วนะเริ่มติดไฟแล้ว
ใช่
เราโยงสายไฟมาแล้ว
อ่า
โดยการซ่อนสายไว้ใต้พรม
ใช่ครับ
นี่เราต่อพ่วงมาจากปลั๊กนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มให้แม่จูนติดสกอตเทปมันจะได้แบบไม่ได้หย่อนเกินไป
ใช่ ก็เทมมันซอส
ติดด้านบนมองไม่เห็นหรอก
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร เราเอาให้มันดูตึงๆสวยๆหน่อย
ใช่ ของไม่ได้ติด เยอะ
อันนี้ก็จะเป็นไฟอีกหนึ่งเส้นนะ ก็จะเป็น
แต่อันนี้จะยาวเป็น
ลายต้นคริสต์มาสกับ
กับ
ไอ
ต้นเกล็ดหิมะ
เนี่ยเกล็ดหิมะ
ใช่ไหม
อันนี้จะยาวหน่อย อันนี้น่าจะสิ้นสุดที่ระเบียงฝั่งนี้พอดี กวางเรนเดียร์ของเราก็
มีขาตั้ง
เอาโต๊ะเรามาตั้งเสริมจะได้เห็นชัดๆ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
แล้วก็ snowman
snowman ก็เอาขาตั้งมาตั้งเหมือนกัน
เอาเก้าอี้มาเสริม
เก้าอี้มา วาง
แล้วก็ไฟเราก็ติด ล้อมรอบรั้วของเราเรียบร้อยแล้ว ทั้ง4ด้าน 3 ด้าน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราอาจจะไปหาอุปกรณ์เสริมนะ
ค่ะ
แล้วก็ พอตอนเย็นเราก็จะขึ้นมาเปิดไฟดูว่าทั้งหมดแล้วมันจะสวยงามสว่างสดใสขนาดไหน
ไฟ
ก็เดี๋ยวเจอกันอีกที
ตอนเย็น
ตอนเย็นเลยครับ ตอนมืดตอนมืด
ตอน พ่อลูกคนอยากได้ลูกบอลด้วย
เราก็มาอยู่กันที่ร้าน DIY Lotus พระราม
DI
4
Mr. DIY
ใช่ อันนี้เรามาซื้อของเพิ่มใช่ไหมครับเปเป้
ใช่ ใช่ไหมครับ
เราใช่ไหมใช่ตอนนี้เปเป้บอก
เราจะเอาไปแต่งต้นคริสต์มาส
ยังไม่มีลูกบอลเลยอ่ะ
ต้นคริสต์มาสเรายังไม่มี
ตอนนี้
มี
ลูกบอลใช่ไหม
ระฆังอันนี้เรายังไม่มี
ใช่เรายังไม่มีระฆัง
แล้วก็
ใช่
ลูกบอล
ก็ของตกแต่งคริสต์มาสเขามีเยอะอยู่นะ
ลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
ลืมอะไรครับ
นี
เดี๋ยวให้แม่จูนค่อยๆเลือก
่
อันนั้นเป็นคลิปติด
อันนั้นเป็นกิฟต์ติดผม นี่ไงกวางเรา กวางตัวเล็ก
ว่าเหมือนเราเลย
กวางตัวเล็กตัวใหญ่มีต้นคริสต์มาสหลายแบบ
ใช่ โซนนี้ก็มีของตกแต่งอีกนะ อะไรนะลูก
น้ำก่อน
ไปเข้าห้องน้ำเหรอ โอเคค่ะ
ด้วยรถไฟ
ไหน
รถไฟ
อุ้ยอันนี้เป็น snowman อยู่ในแก้วเนี่ยเหรอลูก แต่เราจะไปติดตรงไหนล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องซื้อหลายอันนะไปแต่งระเบียงบ้านอ่ะ นี่มีซานตาคลอสด้วยนะ เยอะแยะเลยอ่ะ มันมีไฟอีกด้วยนะแม่ ตอนนี้เราได้2อันก่อนนะ
ใช่
เราค่อยๆดูก่อน
มีให้เลือกเยอะแยะมาก
ใช่ เนี่ยมีไฟ อันนี้เป็นไฟเหรอ ไฟสี อันนี้คือ ไฟเขียว
ไฟสีเขียว
มีด้วย
ครับ เราก็เอากล่องไฟเพิ่ม เอาไฟเพิ่ม
ใช่จะเอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสเรา
ใช่ เขาให้เลือกมีหลายสี เราเอาเป็นสีรวมๆไป
ใช่
ใส่ไปอีกอัน เพราะมันก็จะเป็นแบบต้นอันเนี้ย
อืม ใช่ไปตกแต่งต้นคริสต์มาสเรา
ใช่ไหม มันก็จะวุบวับวุบวับ
มีหลายสีใช่ไหมมีสี
อันนี้เราก็มาจัดกันต่อนะ เมื่อกี้เราไปซื้อของที่
ใช่
DIY แล้วก็แวะกินข้าวมาด้วย
ใช่
อันนี้เราได้
กระดิ่งทอง
ละใช่
กระดิ่งทองเรามาสองแบบ
กระดิ่งทองเอามา2แบบ
นะอันนี้เปเป้อยากได้เป็นลูกบอล
ลูกบอล
ลูกบอลทอง
แล้วก็มีกวางด้วยกวางเรนเดียร์
ใช่ แล้วก็มีกวาง
แล้วนี่พ่อก็ซื้อกวางมาเพิ่มอีก
แล้วก็มี
โอเค
ไฟ
แล้วก็อันเนี้ยเราจะเอามาติดตรงหน้าต่าง เพราะว่าพอไปเจ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอา
นี่ไง
อไฟ ที่มันเป็นใช่เป็นไฟวับแวบที่เป็นรูปกระดิ่ง
ประดับ ใช่
เลยจะเอามาวางเอามาห้อยติดตรงบานตรงนี้
ติดกำแพง โอเคเดี๋ยวแม่ก็ติด
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราจัดกันต่อเลยลูก โอเคไหม
ใช่
เดี๋ยวมันฟ้ามันจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เปิดไฟให้ดูกัน
เนี่ย
ตอนนี้พ่อเอาระฆังไฟวิบวับมาติด
ไฟวับแวบ
อ้าวไฟวับแวบมาติด ตรงบานหน้าต่าง แล้วตอนนี้เปเป้กำลังทำอะไรครับ
กำลังแกะเนี่ย
กำลังแกะระฆังอีกอันใช่ไหม
มาติดข้าง
เวลา6 โมงแล้วนะ
อืม
ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เปิดไฟแล้ว ว่าไฟเราเป็นยังไงบ้างนะ
อ่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม
ก็ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
เราจะอะไรนะเอาไฟมาล้อมต้นคริสต์มาสแล้ว จะได้เวลาเปิดไฟก็จะได้สวยๆเลย
เราก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ใช่ มีกวางเรนเดียร์ มีต้นคริสต์มาส แล้วก็ซื้อของมาห้อยเพิ่มเติม มี snowman มีไฟระฆังตรงหน้าต่าง แล้วก็
อ่า
บรรดาไฟที่ติดตาม
อ่า
อะไรนะตาม
ตามรั้ว
รั้ว
ระเบียง
ใช่
แล้วก็นี่
แล้วเดี๋ยวเด็กๆจะเปิดไฟแล้วใช่ไหม
ใช่
น้องเบเป้เปิดไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวพ่อจะไปปิดไฟบนนี้แล้วนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวให้แม่ทยอยเปิดไฟแล้วเราก็มาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน โอเค ปิดเลย เดี๋ยวพ่อไปปิดไฟก่อน แล้วไฟของเราก็ติดหมดแล้วนะ สวยไหมเด็กๆชอบไหม ชอบไหมคะทับทิม
ไฟนี้ดับอ่ะ
อันไหนครับ
ไปไหนแล้วไม่ได้
มันค่อยๆสว่างวาบสว่างวาบ ก็
มันปรับได้
ใช่ อันนี้จะสว่างไป มันจะแบบแสบตาไป
เราปรับได้
ใช่ สวยงาม แล้วก็อันนี้รั้วเรา
โอ้ยเนี่ย
รั้วเราสวยไหม เราก็ขึ้นมานั่งเล่นกันได้ตอนกลางคืน นี่ แล้วเราจะเปิดตอนกี่โมง ปิดตอนกี่โมงคะ
ทุ่มค่อยมาปิด
ก็คือเราเปิดตอน6 โมงเนาะ พอฟ้าเริ่มมืดเราก็เปิดเลย 4 ทุ่มก็ปิด เปเป้ชอบใช่ไหมล่ะ
นี่
สวยงามมาก สวยไหมครับ
สวย
โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เห็นไฟหลายๆมุม อันนี้จะมาสัมภาษณ์แม่จูนหน่อยนะว่า แม่จูนซื้อของมาจากไหนบ้าง บรรดาพวกต้นคริสต์มาสกวางเรนเดียร์
ทุกอย่าง
snowman
ทุกอย่างใน Shopee เลยค่ะ Shopee ทุกอย่างเลยสั่ง Shopee มา ประมาณ วันสองวันก็ถึงแล้ว
สั่งทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าพ่อปายเป็นคนรับของที่บ้านเอง
ใช่ทุกอย่างสั่งผ่าน เพราะว่าแม่จูนกับพ่อไปไม่ค่อยมีเวลาไปดูของแล้วถึงบางทีไปดูของมันก็แบบไม่ค่อยถูกใจเหมือนแบบ
ใช่ แล้วบางอย่างราคามันแพงกว่า
ใช่แพงกว่าที่เราสั่งมาอะไรอย่างนี้ไง
ใช่
ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะสั่งซื้อตามแอป
ก็จะมีหลักๆเลยอะกวางเรนเดียร์ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
snowman
แมนแล้วก็พวก
แล้วก็อุปกรณ์
ไฟ
พวกไฟเนี่ยไฟที่อยู่ตาม
ไฟ ไฟ ใช
รั้วเนี่ย่ตามริมระเบียงเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อันนี้จะเป็นที่สั่งผ่านแอปเลย
ใช่ แล้วก็พวกไอ้ที่ห้อยๆนะ
ใช่อันนี้
ห้อยๆ
ของที่ห้อยนี่เขาแถมมาให้กับต้นคริสต์มาสเลย
เขาจะแถมมาใช่ไหม ใช่ ก็ มีซื้อที่ DIY เสริมนิดหน่อย 4-5 อย่าง
ใช่ที่ซื้อที่ DIY ก็มีไม่เยอะ
ก็จะมีพวกเนี้ยไอ้ไฟที่ติดต้นคริสต์มาสแล้วก็
ใช่แล้วก็มีระฆัง
พวกตัวห้อยระฆังเพิ่มเติม
ใช่ตัวห้อย
เบ็ดเสร็จก็100 กว่านิดๆสำหรับวันเนี้ย
เกือบ 200
ที่ไปซื้อที่ DIY
ที่ไปซื้อ DIY เกือบ
ส่วนไฟที่ห้อยหน้าต่างก็เป็นไฟเก่า
อันนี้ ที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็มันเป็นไฟที่เราเอามาประยุกต์ใช้ตอนฮาโลวีน
ใช่ <laughs>
นอกนั้นก็ Shopee หมดเลย
ใช่
ราคาบอกคร่าวๆได้ไหมรวมๆแล้วในการแต่งธีมคริสต์มาสปีนี้ให้เด็กๆ
3,500 อัพ
3,500 ทุ่มทุนสร้างให้ลูก2 คนเลยนะเนี่ย
ใช่
พ่อก็สอง
แต่มันก็ปีละครั้งเนาะเราก็สามารถเอามาทุกปีได้เราก็แทบจะไม่ปีหน้าเราก็อาจจะซื้อเพิ่มนิดๆหน่อยๆใช่เดี๋ยวปีหน้า
นะ ใช่เราขาดซานตาคลอสอะแต่ว่าพอละ เดี๋ยวปีนี้ปีหน้าค่อยว่ากันปีนี้พอละหมดงบแล้ว
ปีนี้เยอะแหละ ใช่เพราะว่าทุกอย่างเริ่มใหม่เริ่มซื้อใหม่ทุกอย่าง
ใช่เปเป้ก็ชอบเลยนะ
ชอบนะครับ
ชอบเลยใช่ไหมครับบอกเพื่อนๆชอบไหม ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนคลับของพี่ทับทิมน้องเปเป้นะฝากติดตามคลิปของพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะลาไปกับไฟสวยๆธีมคริสต์มาสของพวกเรานะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย